ขายง่ายสุดๆ ไม่มีสะดุดไปจนสุดปลายทางค่ะครูจูดี้นะคะ ภรภัสสรณ์ มันทวงศ์ธนาชัยค่ะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ ทุกคนเป็นเจ้าของกิจการสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลทุกเทศกาลเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ณที่แห่งนี้เขาเรียกที่โรงงานน้อยของครูจูดี้นะคะ และสินค้าเทศกาลต่อไปนี้ที่ครูจูดี้นะคะ จะนำเสนอก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคนโอ้ ว้าวว้าวมากค่ะ คือในกลุ่มของสินค้าที่เราเอามาใช้ในเทศกาลปีใหม่ก็คือกระดาษห่อของขวัญนะคะ โบริบบิ้นเห็นไหมคะทุกคนที่โรงงานน้อยของครูจูดี้นะคะ มีสินค้าหลากหลายเทศกาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบติดกระเช้านะคะ ทุกคนโบติดกระเช้าหรือเนี่ยโบติดกล่องของขวัญอยู่ที่เราจะเอาไปประยุกต์เอาไปทำได้หมดทุกอย่างค่ะ สินค้าเขาเรียกว่า หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวไฮโซหรือแนววินเทจค่ะทุกคนมีหมดค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้คือกระดาษห่อของขวัญแบบวินเทจค่ะห่อของขวัญก็ได้นะห่อช่อดอกไม้ก็ดีค่ะโอ้ยทำได้หลากหลายอยู่ที่ไอเดียของเราจะบรรเจิดเกิดขึ้นนะคะ นี่คือกิจการของครูจูดี้ค่ะทุกคน มีงานทำนะคะแต่ว่าวันนี้ครูจูดี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มีเส้นทางของการไหลของเงินกระเป๋าเดียวนะคะ ทุกคน นอกจากจะมีเส้นทางการไหลในงานเทศกาลงานส่วนตัวเป็นกิจการส่วนตัวของที่บ้านนะคะครูจูดี้ยังมีอีกหนึ่งช่องทางการไหลของเงินที่จะทำให้ครูจูดี้หยุดทำรายได้ไม่หยุดนั่นก็คือแอปพลิเคชันซีวิไลมอค่ะ ที่เป็นแอปช้อปปิ้งค่ะ ที่เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ของคนไทยสายเลือดไทย 100%และที่สำคัญนะคะซีวิไลมอของเรานะคะ เปรียบเสมือนกับทรัพย์สินกระแสเงินสดค่ะทุกท่าน เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้นะคะ ต่อให้เรานะคะจะไม่ได้ทำซีวิไลมอแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่ารายได้ก็ยังจะไหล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 เข้ามา แต่วงเล็บนะคะ เราต้องทำให้เสร็จก่อนค่ะทุกคนกับซีวิไลมอค่ะ เป็นแอปช้อปปิ้งของคนไทยค่ะ วันนี้ทำง่ายมากแบบสบายๆ แค่เราเข้ามาช็อปสินค้าที่จำเป็นต้องกินต้องใช้ค่ะทุกคนเราก็สามารถรับรายได้นะคะ บนรายจ่ายของตัวเราเองได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ซีวิไลมอของเรายังมีสินค้าอีกหนึ่งประเภทค่ะ นั่นก็คือสินค้า Happy Fruity ก็คือกล้วย AI ผลไม้ AI ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะหนึ่งไฮไลท์ของซีวิไลมอเลยที่สามารถทำให้เราหุ้นส่วนเนาะหุ้นส่วนหรือ partner ของซีวิไลมอสามารถช้อปปิ้งฟรีได้ค่ะ เพราะอะไรเพราะว่า Happy Fruity ก็คืออีกหนึ่งของเส้นทางการไหลเงินการไหลของเงินของชาวศรีวิไลมอค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือผลิตเงินอันทรงพลังอีกหนึ่งตัวของศรีวิไลมอค่ะ วันนี้ใครสนใจนะคะ อยากเขาเรียกว่าอยากมี moment ดีๆนะคะ อยากมี moment ดีๆคำว่าเกษียณหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดนะคะ ทักมาถามครูจูดี้ได้ หรือว่าใครบอกว่า โอ้โห อยาก อยากได้ของเทศกาลของครูจูดี้จังเลย อันนี้ก็ไม่ติดนะคะทุกคนไม่ติดนะคะ กับสินค้าในแนววินเทจนะคะ แนวไฮโซนะคะ กระดาษห่อของขวัญมีทุกรุ่นทุกแบบค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งโบริบบิ้นโบติดกระเช้านะคะ และอีกอื่นๆอีกมากมายในหลายๆ เทศกาลค่ะ ที่ครูจูดี้นะคะ จะรังสรรค์งานออกมานะคะ ให้กับทุกคน ตามสโลแกนของครูจูดี้เลย ขายง่ายสุดๆ แบบไม่สะดุดไปจนสุดปลายทางค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าครูจูดี้ตั้งใจนะคะ ทุกคนงานทุกชิ้นที่ทำออกมาคือตั้งใจทำมาจากใจค่ะทำมาจากใจเขาเรียกว่าอะไรใส่แต่พลังงานดีๆนะคะ และความคิดนี้ก็ส่งตรงลงไปถึงกับ คนงานที่เขาเข้ามาช่วยทำพี่ๆน้องๆพี่ป้านาอาในหมู่บ้านนี้นะคะ เขาจะใส่พลังงานดีๆลงไป จึงทำให้ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ทุกคนที่รับของจากครูจูดี้ไปขายดิบขายดีค่ะ ตั้งแต่ร้านส่งไปจนถึงร้านปลีกสุดปลายทางค่ะครูจูดี้ก็เลย นึกสโลแกนนี้ขึ้นมาเลยจริงเลยนะของของเราเนาะ จะบอกว่าขายง่ายสุดๆเลยและก็ไม่มีสะดุดเลยค่ะ ไปจนสุดที่ปลายทางของผู้บริโภคเลยค่ะ bye bye ค่ะ